ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญพรญาติบุญญาติธรรมทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดีจะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านแล้วนั้น พระองค์ท่านได้ทรงเมตตา แสดงธรรม กลับมา กับเราทั้งหลาย ดังนี้ว่าข้อธรรมที่ 157 คนที่เขา อยู่ในที่ที่มืด คือหลงอยู่ คนเหล่านั้น หากว่าเขาจะยอมรับ เชื่อว่า มีแสงสว่างจริง ก็ต่อเมื่อเขานั้น ได้เห็นด้วยตัวเองแล้วว่า มีจริง เท่านั้น ท่านทั้งหลาย จงสร้างสิ่งที่ดีให้เขาเหล่านั้น ได้เห็นเถิดว่าความดีนั้นช่างสว่างรุ่งเรือง ไม่มีสิ่งใดจะเสมอเหมือนอีกแล้วบนโลกนี้ ถ้าท่านทั้งหลาย ปรารถนาจะช่วยเขาเหล่านั้น ให้กลับตัว เป็นคนดี ทำความดี จงทำความดีของท่าน ให้เป็น แสงสว่างแก่ผู้อื่นเถิด ลูกทั้งหลายเอ๋ย คนที่เขา ไม่เชื่อในการทำดี ทำความดี ไม่เชื่อว่าสิ่งเหล่านั้น เป็นจริง มีจริง ทำแล้วดีจริง หากว่าเหล่านั้น ยิ่งไปถกเถียง ไปบอกกล่าว ตักเตือน เรา ก็ดีไม่พอ และเรา ก็ยิ่งทำให้เขานั้น ไม่เห็น ใน ความดี ที่แท้จริง ลูกทั้งหลาย จงทำความดีของตน ให้เป็นความดีอย่างแท้จริง และสว่างรุ่งเรือง แก่เขาเหล่านั้น คือให้เราทำดี ทำไปเรื่อยๆ พิสูจน์ความดีที่แท้จริงของเรา แล้วความดี ที่เราทำนั้น ก็จะสว่างรุ่งเรือง ส่อง ไปให้เขานั้น ได้รู้ได้เห็น ลูกทั้งหลาย คนในกลุ่มนี้ เขา จะเชื่อจะยอมรับ ก็ต่อเมื่อเขานั้น ได้รู้ได้เห็น ด้วยตัวของเขา ฉะนั้นหากว่าเรา ปรารถนาที่จะช่วย คนคนหนึ่ง ที่เป็นคนใกล้ตัวก็ดี ไกลตัวก็ดี หรืออาจจะช่วยหลายๆคน ให้เขาเหล่านั้นได้พ้นจากความทุกข์ เราก็ต้อง ทำความดีของเรา ให้ เขาเห็นความแตกต่าง ให้เขารู้ เขาเข้าใจ เขาเห็นผล เมื่อเราทำความดีของเรา เป็นแบบอย่างที่ดี นำทางผู้อื่น ด้วยการทำดีของเราแล้ว เราไม่ต้องพูดอะไรเลย ไม่ต้อง ไปถกเถียง บอกกล่าว ตักเตือน พูดอะไร แก่คนดื้อเหล่านั้น เขา ก็จะรู้ จะเห็นความแตกต่างเอง จงกระทำความดีของตน ให้สำเร็จ ให้เป็นความดี ที่แท้จริงเถิดลูกเอ๋ย เพราะการ ที่เรานั้นทำอะไร และได้รับความสำเร็จแล้ว จะเป็นสิ่ง ที่ทำให้ผู้อื่น ปรารถนา ที่จะทำตาม แต่ถ้าหากว่าเรา ทำไป เรายังไม่รู้ว่า เป็นแบบไหนจริงๆยังไม่ได้รับความสำเร็จ เราไปบอกผู้อื่นให้ทำตาม ย่อมแน่นอนว่า คงจะเป็นไปได้ยาก และเขา ก็คงไม่เชื่อเรา บางคน ตนยังไม่ดีพอ สิ่งที่มีอยู่ในตนยังไม่ดี ทีนี้ไปบอกให้ผู้อื่นเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ตามใจตน ก็ต้องมีแต่สิ่งที่จะทะเลาะกัน สิ่งไม่ดีที่จะเกิดขึ้น แต่ถ้าเกิดเราทำให้ดีแล้ว แล้วค่อยไปบอกแก่ผู้อื่น ก็จะเกิดสิ่งที่ช่วยเหลือเขาได้อย่างแท้จริง เหมือนสมมติว่า ถ้าเราไปทำการค้าในที่แห่งหนึ่ง ทำจนได้รับความสำเร็จแล้ว ร่ำรวยแล้ว เรามาบอกเขาว่า ฉันทำสิ่งนี้จึงได้ร่ำรวย หรือไม่ก็ เขาเห็นความร่ำรวยของเรา เขาก็จะมาถามเองว่า ไปทำอะไร ทำไมถึงได้ร่ำรวย การทำความดีก็เป็นเช่นนั้น ขอเพียงแค่เราทำความดี ที่เป็นความดีของเรา ให้เป็นความดีที่สมบูรณ์ สำเร็จ เมื่อถึงเวลา ก็จะมีคนมาถามเองว่า ทำแบบไหน ทำยังไง เมื่อมีคนมาถาม แล้วเราบอกแก่เขา เขาก็จะเชื่อ เพราะว่าเราได้พ้นทุกข์แล้ว ลูกทั้งหลายการที่เราจะได้รับความสำเร็จ ในการทำความดี คือผู้ที่พ้นทุกข์แล้ว ไม่ว่าจะพ้นอยู่ในระดับไหน แต่อย่างน้อยเราก็พ้นมาเป็นระดับระดับมา ฉะนั้นการที่เราปรารถนาจะช่วยเหลือคนรอบข้าง คนใกล้ตัว บุคคลที่รักทั้งหลาย หรือจะช่วยผู้อื่นให้เขาเหล่านั้นดีขึ้นมา ให้เขาเหล่านั้นกลับตัวกลับใจ มองเห็นในสิ่งที่ดี เราต้องทำตนเองให้ดีก่อน ถ้าเราเป็นนักบวช ก็ต้องเป็นนักบวชที่ดี บรรเพ็ญ ภาวนา รู้หน้าที่ของตน จนจิตนั้นสำเร็จในการเป็นนักบวช เขาก็จะรู้ว่าเป็นนักบวชดีอย่างนี้นี่เอง เขาก็จะเข้าใจและทำตาม แต่ถ้าหากว่าเราเป็นนักบวช เราบอกว่า มาบวชสิ บวชแล้วดีอย่างนั้น ดีอย่างนี้ แต่ว่าเรายังไม่ได้ทำความสำเร็จในเราให้เขาเห็น เขาก็ไม่เชื่อเราหรอกลูก มีแต่ จะซ้ำเติม มีแต่ จะว่าด้วยซ้ำไป นักบวช เป็นอย่างนี้หรือ นักบวชเป็นอย่างนั้นหรือ มีแต่ จะเกิดโทษเกิดภัย เกิดทุกข์ เท่านั้น ฉะนั้นการที่เรา ทำอะไร ทุกสิ่งทุกอย่าง ให้อยู่ในกรอบ ของการดูแลตนเอง ให้สำเร็จ อยู่ใน ศีลในธรรม ถ้าตนนั้นทำความดีจนสำเร็จแล้ว ความดีของตน ก็จะเป็นแสงสว่าง นำทางเขาเหล่านั้นเอง เปรียบเสมือน บุคคลสองคน หากเดินอยู่ในที่ที่มืด เราบอกว่า มาทางนี้สิ ทางนี้ถูกนะ ทั้งที่เราก็ไม่มีแสงไฟ เขาก็ไม่เชื่อเราหรอกลูก เพราะว่า เขา ก็ต้องเชื่อตัวเองอยู่ดี แต่ถ้าเกิดเรา มีแสงไฟในตนเอง เราส่องทาง เราบอกทางเดินอยู่ตรงนี้ เขาเห็นว่าเรามีแสงสว่างแล้ว เขาก็ต้องเดินตามเรา ไม่ถกเถียงเรา ฉะนั้นการที่เราหวังดีกับผู้อื่น ปรารถนาที่จะช่วยผู้อื่น ให้กลับตัวกลับใจเป็นคนดี ทำความดี เราก็ต้องทำความดีของเรา ให้แจ่มแจ้ง ให้กระจ่างแจ้ง ปรับตัวเอง ให้มันดีขึ้นมาอย่างแท้จริง แล้วเรา จึงจะมี พลังความดีค้ำหนุน แสงสว่าง ที่นำทางเขา ออกจากความมืด ผู้ที่มีแสงสว่าง ย่อมนำผู้อื่นไปไม่หลงทาง เขาย่อมเชื่อเคารพนับถือและเดินตามตน ผู้ที่ไม่มีแสงสว่าง แม้จะตะโกนบอกว่า มาทางนี้มาทางนี้ เขาก็ไม่เชื่อ เพราะเขา ไม่เห็นทาง เขาไม่เห็นแสงสว่าง ที่เรามีอยู่ จงกระทำตนเอง ให้แจ่มแจ้ง ให้สำเร็จ ในหน้าที่ ของการทำดีของตน พิสูจน์ความดีของตน ให้ผู้อื่นเห็น ว่าการทำดี ทำดีแล้ว เป็นสุขเช่นนี้ ทำดีแล้ว พ้นจากทุกข์เช่นนี้ ด้วยตนเองเถิด เพื่อจะได้เป็นแสงสว่าง แก่ผู้อื่น ให้เขาเหล่านั้น ได้กลับตัว กลับใจ และเดินตาม ต่อไป ข้อธรรมที่ 158 การชี้ทางให้ผู้อื่นรู้จัก กับพระพุทธเจ้า พระธรรมคำสอนนั้น เป็นการชี้ทางให้แสงสว่าง แก่เขาเหล่านั้นอย่างแท้จริง และไม่มีบุญใด อื่นยิ่งไปกว่าการให้แสงสว่าง แก่ผู้อื่นด้วยธรรมของพระพุทธเจ้าอีกแล้ว เพราะเป็นแสงสว่าง ที่จะไม่มีวันดับไป ไม่มีวันที่จะเจอ กับความมืดอีก ลูกทั้งหลายเอ๋ย การที่เราชี้ทาง ดวงจิตต่างๆทั้งหลาย ให้เขานั้น รู้จักธรรม เป็นการที่เรานั้น ได้ช่วยเหลือบอกทางเขา อย่างแท้จริง เหมือนเจอคนหลงทาง แล้วเราบอกเขาว่า เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวาตรงไป ก็จะเจอทางออก เหมือนเราได้บอกทาง แก่คนหลงทางอย่างแท้จริง แต่การที่เรา ชี้ทางไปในทางอื่น ถึงแม้จะเป็นการช่วยเหลือ แต่ ก็แค่ช่วยให้เขา เดินต่อไป ในวง ในโลก ในจุด ที่เขาหลงอยู่นั้นอยู่ดี บุคคล ถ้าหลงทาง เขากำลังเป็นทุกข์เล่าร้อน หากว่าเราชี้ทางแก่เขา เพียงแค่บอกเขาว่า เดินไปทางนี้ แล้วสุดท้ายเขาก็วนกลับมา หลงอยู่ที่เดิมของเขานั้น ถึงแม้จะเป็นการช่วยเหลือ แต่ก็เป็นการช่วยเหลือที่ได้บุญน้อยกว่ากัน แต่การที่เราชี้ทางบอกทางผู้อื่นว่า เธอออกไปจากทางนี้เถอะ คือการให้พระธรรมคำสอนแก่เขา ชี้ทางแก่เขา บอกทางพ้นทุกข์แก่เขา จิตของเขา ก็จะพ้นทุกข์อย่างแท้จริง เมื่อเขาเดินตาม และออกไปจากที่นั่นแล้ว เขาก็จะไม่เป็นทุกข์อีกเลย เพราะ ทางที่ได้วางเอาไว้ คือทางพ้นทุกข์ ลูกทั้งหลายเอ๋ย จงกระทำตน ให้แจ่มแจ้ง และ จงชี้ทาง แก่ผู้อื่น ที่เขานั้น เดินตาม คน ที่รู้ น้อย ก็สอนผู้อื่นน้อยตามปัญญาของตน คนที่รู้มากแล้ว ก็สอนผู้อื่นมากตามปัญญาของตน จงช่วยเหลือ ชี้ทางบอกเขาเหล่านั้น ให้ค่อยๆเดินมา ทีละย่างก้าว ทีละย่างก้าวเถิด การให้ทานเป็นพื้นฐาน ของการเข้าถึง ความพ้นทุกข์ คนเรา จะ เข้าถึงความพ้นทุกข์ได้ ต้องสั่งสมบุญบารมี มามากพอตัว โดยเริ่มต้นจากการ ทำทาน ทำทานด้วยการช่วยเหลือผู้อื่น ทำทานด้วยการให้อภัย ทำทานด้วยการ พูด ที่ดีๆ ทำทานด้วยการทำดีแก่เขา สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ ล้วนแล้วแต่เป็นการทำทาน ใคร ที่รู้จักพื้นฐานเบื้องต้น ก็สอนเขาเหล่านั้น ให้รู้จักการทำทาน ใครที่มีความรู้เพิ่มขึ้นกว่านั้น ก็สอนเขา ให้รู้จักรักษาศีล ใครที่รู้มากขึ้นกว่านั้น ก็สอนให้เขา รู้จักฟังธรรม เพื่อทำความเข้าใจ อย่างกระจ่างแจ้ง ใครที่มีธรรมมาก รู้จักทำคำสอนแล้ว สอนผู้